สวัสดีครับ พบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟพามาชมบ้านนะครับ สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ บ้านโคกนะครับ อำเภอสร้างคอมนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก๊อฟมาถ่ายให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้ก๊อฟพาไปชมตอนเสร็จแล้วนะครับ ว่า บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับ บ้านหลังนี้ครับ ตั้งอยู่ก่อนถึงบ้านโคกนะครับ สร้างคอมนะครับ ก่อนทางเข้าสร้างคอมนะ อันนี้ลูกค้าก็อยู่นะครับผม
เป็นบ้านหนึ่งชั้นทรงปั้นหยา
ใช่ครับ บ้านหนึ่งชั้น ทรงปั้นหยา สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งครัว แล้วก็หนึ่งโถงนะครับ เดี๋ยวพามาชม
นี่ครับเฮียเฟิร์สโผล่มาพอดีเลย
ครับ ขึ้นมา ขึ้นมาบ้านนะครับ ก็จะพบกับระเบียงครับ ใหญ่มาก ระเบียงกว้างครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปูกระเบื้องสวยนะครับ กระเบื้องสีดำนะ ระเบียงกว้างมากครับ ทำกิจกรรมอะไรได้
แล้วเรามีราวเหล็กด้วย
ราวเหล็ก นะครับ ตัวนี้เราจะแถมให้นะครับ ราวเหล็กนะครับ
นะบ้านหลังนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหม
นี่ก๊อฟชอบ ใช่ก๊อฟชอบหินกาบนะ
อ่า
หินกาบมันทำให้บ้านดูเด่นขึ้นนะก๊อฟว่านะ อ่า มันทำให้บ้านดูเด่นขึ้น
ใช่ใช่
ตัวนี้นะครับ ถ้า อ่า เป็นของเรานะครับ เราจะแถมเป็นกระเบื้องให้นะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเป็นหินกาบแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะครับ คิดราคาตามจริงเลยของราคาหินกาบนะครับ ลูกค้าก็จ่ายเป็นราคานี้ไปเลยนะครับ สวยขึ้นขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นไหม มันจะตัดแล้วมันดูมีมิติครับ ทำให้บ้านดูมีมิติมากขึ้น อันนี้บ้านนี้ก็จะคุมโทนนะครับ เป็นขาวดำเทานะครับ ขาวดำดำเทาเกือบทั้งบ้านนะครับ เห็นไหมครับ หินกาบ ด้านนี้จะ เป็นหินกาบข้างบนข้างล่างนะครับ มันดูสวยนะพี่เห็นไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นหน้าต่างใหญ่มากนะครับบ้าน นี่ครับ เราให้หน้าต่างใหญ่ๆแบบนี้เลย เพื่อรับลมสวยๆครับ มันก็ดูเด่นขึ้นอันนี้เดินเข้ามาเป็นระเบียงนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในบ้านกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ในบ้านก็จะเป็นโทนสีขาวดำนะครับ มองไปจะเป็นขาวดำ เป็นขาวดำเกือบทั้งหมด มีฝ้ามีอะไรครับ นะครับ ตัวนี้บ้านจะครัวครับกับห้องโถงนะครับ จะติดกันนะครับ จะไม่มีประตูกั้นระหว่างครัวกับห้องโถงนะนี่ทำให้ดูห้องโถงมันมีลักษณะที่กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนก่อนนะครับ มีทั้งหมดสามห้องนอนนะ นี่ครับ ห้องนอนแรกนะครับ จะอยู่นี่นะ ลูกค้าติดแอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขาดเฟอร์นิเจอร์นะครับ ห้องนอนนี้ก็จะประมาณ สี่เมตรคูณสี่เมตรครับ ประมาณนี้ครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ บ้านมันออกเป็นโทนขาวดำนะครับ ก็คือสวยมากนะครับ ตอนนี้นะ คุมโทนที่อยู่ขาวกับดำ ลูกค้าก็น่าจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีขาวสีดำแน่นอน ครับหน้าต่างครับสูงกว่าตัวคนนี่ครับเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่นะ ที่อื่นจะไม่ทำหน้าต่างใหญ่ขนาดนี้น่าจะทำเล็กแต่ว่าผมให้หน้าต่าง ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ห้องนอนแรกนะครับจะอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนต่อไปนะครับ ห้องนอนต่อไปจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นห้องนอนที่สองนะ อ่า นี่ครับห้องนอนนี้ก็ ลักษณะเดียวกันกับห้องนอนเมื่อกี้นะลูกค้าก็กำลังเตรียมของเข้าแล้วนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นอะไรนะครับลูกค้ากำลังเตรียมของจะเข้าน่าจะสั่งเฟอร์นิเจอร์มาแล้วแต่ว่าเขาน่าจะยังไม่มาส่งดี แอร์ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องนอนขนาดประมาณนี้ครับเท่ากันกับห้องเมื่อกี้เลยอันนี้คือห้องนอนที่สองนะครับ กระจกเหมือนเดิมครับ
มีบานกระทุ้งสี่บานห้องนี้
บานใหญ่ ใช่บานกระทุ้งสี่บาน
แล้วก็มีโคมไฟด้วย
ชอบนะก็ชอบที่ก็ชอบที่มันเป็นแบบบานใหญ่ๆอย่างนี้พี่
สวยงาม ใช่
เวลามันมัน
มันจะรับลมดีไงบานกระทุ้ง
ใช่แล้วแสงนะมันทำให้แบบพวกแมงมุมพวกอะไรไม่ค่อยเข้าบ้านนะถ้ามีแสงถึงนะแต่บางบ้านนะที่ทำแบบห้องทึบๆหน่อยครับมันจะมีพวกแมงมุมมามันมืดไงมันชอบนะพวกแมงมุมแต่ว่าถ้าแบบห้องเราแสงถึงหรือว่าแบบนี้ ก็ดีครับ เดี๋ยวพอติดผ้าม่านไปนี่โอ้สวยกันนี่เลยครับ เราไปห้องนอนที่สามอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับเป็นห้องนอนหลักนะครับใหญ่กว่า
ใช่ใช่
อาจจะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้เราก็นี่ครับ ฝั่งนี้จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนขนาดใหญ่นะเป็นตัวยาวนะครับด้านข้างนี้สี่เมตรครับด้านความยาวนี่น่าจะประมาณ หกเมตรนะครับห้าเมตรหกเมตรประมาณนี้ครับ อ่าความกว้างห้องนี้จะใหญ่สุดนะครับจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องนี้หน้าต่างเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ อ่าหน้าต่างเยอะมากครับห้องนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งห้องนอนแต่ละห้องทีมงานเราจะมีปลั๊กไฟกับปลั๊กทีวีให้อย่างนี้นะครับ
นี่ครับฝั่งนี้มีห้องนอนมันจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่เลยห้องน้ำในตัว
มุมนี้ก็จะเป็นไว้ตู้เสื้อผ้าได้เนาะก๊อฟเนาะ
โอ้โหใช่อันนี้ก็ทำ built-in นะ
ยิบอินได้
ถ้า built-in เป็นตู้เสื้อผ้าแบบสูงๆอย่างนี้นะข้างบนเก็บของข้างล่างเป็นเสื้อผ้าได้
ใช่เพราะตรงนี้เรามีไฟด้วย
สูงจริงนะพี่นะ
ใช่
สูงจริง ไอ้เนี่ยห้องน้ำใหญ่มากครับห้องน้ำนี่ ห้องห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนผมอีก
ห้องน้ำโทนสีขาวดำ
ใช่ครับ ห้องน้ำใหญ่มากมี
แล้วก็สุขภัณฑ์ที่เราให้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อโมย่า
อ่าก็ประมาณมันจะมีในงบประมาณนะครับเราจะมีงบประมาณให้หมื่นหนึ่งครับห้องละหนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับสุขภัณฑ์นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างลูกค้าสามารถเลือกได้ ภายในงบหนึ่งหมื่นบาทสุขภัณฑ์สามอย่างครับก็มี ชักโครกแล้วก็มีอ่าตัวนี้ครับแล้วก็มีกระจกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากได้แบบที่มันดีขึ้นก็สามารถเพิ่มเงินได้นะครับจากหนึ่งหมื่นบาทนะตัวนี้เราฟรีให้ครับพวก rain shower แล้วก็เป็นฝักบัวแบบนี้นะครับแต่เครื่องฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ได้ฟรีนะ
และห้องน้ำทุกห้องเนี่ยเราจะทำช่องวางของให้แบบนี้เลย
ใช่ ช่องวางของสวยๆนี้ครับบางคนไม่สังเกตเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีดำอันนี้สามารถวางพวก
ใช่
ที่อาบน้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตกแต่งเป็นต้นไม้ได้ครับทำให้ห้องดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะโอ้ห้องน้ำใหญ่มาก
แชมพู ยาสระผม นี่ห้องน้ำนี่มีโคมไฟด้วยก๊อฟนี่ไงอย่างแจ่มข้างบน
ใช่ อืมอันนี้แปลก
สวยมากสวยสวย
อันนี้แปลกนะไม่ไม่เห็นมีใครทำ
เพิ่งเคยเห็น
ลูกค้าชอบลูกค้าซื้อมาใส่เองตรงนี้นะ ห้องน้ำติดโคมไฟนะครับ
สวยมากห้องน้ำนี้
อ่าเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ด้านของห้องครัวนะพี่ดูมุมข้างหน้าบ้านเนี่ยเห็นไหมดูสว่างเนาะบ้านนี้เนาะเพราะว่าดู
สว่างมาก
ให้แพนดูหน้าต่างนะพี่จะยืนมุมนี้แล้วพี่จะหมุนตัวดู
บ้านนี้หน้าต่างเยอะมากนะ
อ่ะเห็นไหม ดูห้องใช่ดูห้องแต่ละห้องไหม หมุนไปฮึบหน้าต่างแล้วแสงใช่
หน้าต่างเยอะจริงๆรับแสงได้หมดเลยลมพัดโกกเย็นสบาย
ใช่อันนี้คือจุดเด่นของบ้านนะหน้าต่างเยอะครับของเฮียเฟิร์สจัดให้เต็มๆครับหน้าต่างนะถ้าที่อื่นเขาจะกักหน้าต่างนะเพราะว่างบประมาณการทำหน้าต่างแต่ละที่นะมันใช้งบประมาณเยอะนะครับเพราะว่ากระจกไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับใช้ใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าเฮียเฟิร์สเราจัดให้ได้นะครับตรงนี้นะไม่ได้กักของนะครับเราให้แบบเต็มๆนะทุกอย่างเลย
หลังจากพาชมห้องนอนครบสามห้องแล้วคราวนี้เรามาชมห้องครัว
ใช่ครับห้องครัวแต่มันเป็นครัวแบบอังกฤษครัวอังกฤษ
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลย อ่า
ครัวอังกฤษ
มี island ด้วยตรงนี้เลยโชว์โชว์ island ก่อนเลยตอนนี้
เออครัวไอร์แลนด์ ไม่ใช่อังกฤษครัวไอร์แลนด์
island island
ครัวไอร์แลนด์เนี่ยมันจะมีแบบประมาณว่าเคาน์เตอร์วางของเขาชอบทำนะครับประมาณนี้นะสไตล์ออกฝรั่งฝรั่งนิดหนึ่งนะครับจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ตรงกลางเอาไว้แบบยืนแบบทำอาหารหรือว่าทำอะไรได้นะครับตรงนี้หรือว่ารับประทานยืนกินก็ได้นะอาจจะเตอหาเก้าอี้ทรงสูงนะมาวางนี้คล้ายๆของบ้านของเฮียเฟิร์สเลยนะบ้านเฮียเฟิร์สก็จะเป็นครัวลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีครัวนอกอีกครัวหนึ่งนะข้างหลังบ้านลูกค้าอาจจะต่อเป็นครัวเพิ่มนะครับแต่ว่านี้เป็นครัวด้านในบ้านนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น hood ดูดกลิ่นนะครับเวลาทำอาหารแบบ ภายในบ้านนะก็ไม่เหมาะกับอาหารที่มีกลิ่นแรงนะครับก็ทำแบบอาหารเบาๆสไตล์ฝรั่งก็ได้ครับสบายๆนะ มี hood hood ตัวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับเราจะแถมพวกนี้ให้นะครับ เราทำเป็นเคาน์เตอร์พวกนี้ให้แล้วก็มี sink มี sink แต่ว่าจะเป็น sink อีกแบบนะอันนี้ลูกค้าซื้อมาเพิ่มก็จะได้แบบที่เป็นอีก มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นนะ
นี่นี่ลูกค้าทำเพิ่ม
ใช่นี่ก็จะเป็น built-in ลิ้นชักใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นที่เก็บของเลย built-in เลย
นี่ ที่เก็บของเก็บพวกมีดพวกช้อนพวกชามอย่างนี้ครับ นี่ครับพวกนี้พวกนี้เราก็จะฟรีให้นะครับ ซิงค์นี้เราก่อให้ครับ อ่า
นี่มันหลังบ้านคันนี้หลังบ้าน
ทางบ้านนะครับ ชอบนะบ้านนี้มันดูโล่งดิ
โล่งมาก
มันดูโล่งมันทำ
ขาวสะอาดทั้งหลัง
ใช่ครับใช่ นี่ครับหลังบ้านโอ้บันไดสวยจัง
หลังบ้านก็เป็นระเบียงกันเลย
บันไดสวยอ่ะบันไดหลังบ้านเนาะ
ใช่ระเบียงพร้อมราวเหล็ก
นี่ทำ สวย พวกนี้เราฟรีให้ระเบียงราวเหล็กนะครับ
โอ้แต่หลังบ้านลูกค้ากว้างมากดูดิ
แต่ว่า
ดูดิกว้างมากหลังบ้าน
ทำอะไรได้เยอะเนาะ
ใช่ใช่ที่สุดได้เลยนะครับ
สระว่ายน้ำเลยเนี่ย ทำสระว่ายน้ำใหญ่ ครับผมก็สรุปเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับ จะใช้มีพื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามตารางเมตรนะครับราคาสร้างอยู่ที่ สองล้านบาทถ้วนเลยนะครับจะได้ทั้งหมดแบบนี้สวยๆที่ก๊อฟรีวิวไปเลยนะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแล้วก็สองห้องน้ำนะครับแล้วก็หนึ่งครัวแล้วก็หนึ่งห้องโถงนะครับตอนนี้นะตอนนี้จะไม่มีโรงจอดรถนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้โรงจอดรถก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ โรงจอดรถจะคิดตารางเมตรอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งถูกกว่านะถ้าสร้างกับเรานะครับแต่ว่าถ้าไป ทำกับท่านอื่นช่างอื่นก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแบบนั้นนะ อ่าก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้พี่เอนะครับ ผมจะถ่ายภาพนะครับสวยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเป็นมุมไหนมุมไหน วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวบ้าน หนึ่งชั้นทรงปั้นหยาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ผมที่อยู่บ้านโคกสร้างคอมอุดรธานีนะครับ ผมถ้ายังไงวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับยังไงมีคลิปหน้ายังไงติดตามชมกันต่อไปนะครับ ก็อีกอย่างลืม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 ฝากนะครับ ฝากเพจของเรานะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ พิมพ์ที่ Facebook นะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีครับ ปรึกษาเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องสร้างบ้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่า YouTube เราก็มีนะครับ พิมพ์เหมือนกันเลยครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่อยากติดต่อกับเฮียเฟิร์สโดยตรงนะครับ ให้โทรไปที่นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด นะครับ โทรหาเฮียเฟิร์สโดยตรงได้นะครับ ถ้าไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ